สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบริษัท ARM Corporation จำกัดทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ นิชาจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของบริษัท ARM Corporation จำกัดนั่นเองนะคะ สินค้าของเราเนี่ยเป็นระบบประตูอัตโนมัติ แต่ว่าประตูอัตโนมัติที่นิชาจะมาแนะนำวันนี้นั้น เป็นประตูอัตโนมัติแบบชุดล็อกแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็คือจะไม่มีมอเตอร์ ไม่มี controller ไม่มีสายพาน ที่สำคัญไม่มีลูกล้อนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าลูกล้อเนี่ยจะทำให้ประตูดัง มอเตอร์ก็จะทำให้ประตูเนี่ยก็คือทำงานนะคะ ส่วน controller ก็คือเป็นการสั่งการนะคะ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เราไม่ได้ใช้เลยนะคะ ชุดล็อกแม่เหล็กนะคะ ก็คือเป็นระบบประตูอัตโนมัติแบบชุดล็อกแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็คือจะใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยนะคะ ใช้พื้นที่แค่ประมาณหกเซนครึ่งนะคะ เต็มที่คือเจ็ดเซนไม่เกินนี้นะคะ ก็สามารถติดตั้งระบบประตูอัตโนมัติแบบนี้ได้แล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วประตูอัตโนมัติแบบนี้หากว่าเป็นบานไม้ นะคะ บานเฟรม บานที่มีขอบบานอลูมิเนียมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบานประตูอะไรก็ได้ที่เป็นขอบนะคะ สามารถติดกับชุดล็อกแม่เหล็กแบบนี้ได้เลย ซึ่งซึ่งใช้พื้นที่แค่เจ็ดเซนเต็มที่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าบานประตูเป็นบานเปลือยๆนะคะ ลักษณะแบบนี้จะใช้พื้นที่นะคะ เผื่อตัวหนีบกระจกบานเปลือยด้วย เพราะฉะนั้นก็จะใช้พื้นที่ประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ ก็คือพื้นที่ในการติดตั้ง สิบสี่ เซน ถ้าเป็นบานแบบนี้นะคะ ที่เป็นกระจกล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีขอบบานนะคะ เราก็จะใช้พื้นที่เยอะสักหน่อยหนึ่งก็คือ สิบสี่ เซนนะคะ เพราะฉะนั้นเล็กมากๆเลยนะคะ ลักษณะการทำงานของเขานั้นเงียบนะคะ ไม่มีเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะการเงียบไม่มีเสียงเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนิชาจะสแกนนิ้วนะคะ แล้วก็ประตูจะเลื่อนเปิดให้นะคะค่ะ ประตูเลื่อนเปิดนะคะอ่ะสมมติว่านิชา ประตูเลื่อนเปิดแล้วเห็นไหมคะจะเงียบมากเลย ประตูนะคะ เลื่อนมาชนนิชาเขาก็จะเด้งกลับนะคะ แต่ชนเราเราจะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ จะไม่เหมือนอ่าประตูอัตโนมัติที่มีมอเตอร์ มี controller มีสายพาน มีลูกล้อ เวลาเขาชนเราอ่ะเราจะรู้สึกเจ็บนะคะ แต่อันนี้ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้ประตูอัตโนมัติแบบชุดล็อกแม่เหล็ก ลักษณะแบบนี้เนี่ยชนเราแล้ว มัน มันมันคือมันเด้งกลับเลยอ่ะคือมันไม่มันไม่ต้องชนเราแล้วมันเด้งกลับเลย เราสามารถติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ ก็คือเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Safety Beam ป้องกันประตูหนีบนะคะ Safety Beam ป้องกันประตูหนีบก็จะมีสองแบบแบบเดินสายนะคะ แบบเดินสาย แล้วก็โผล่เฉพาะตัวหนีบมากับอีกแบบหนึ่งก็คือติดด้านบนนะคะ ก็คือมันจะยิงลำแสงจากด้านบนลงมา ก็คือเป็น Safety Beam ป้องกันประตูหนีบให้กับเราได้นะคะ แต่อันนี้บานนี้เราไม่ได้ติดตัว Safety Beam ป้องกันป้องกันประตูหนีบนะคะ เวลาที่เรายืนตรงกลางเมื่อสักครู่จะเห็นเนาะมันหนีบเราก็เด้งกลับ แต่เราจะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ ระบบประตูอัตโนมัติแบบชุดล็อกแม่เหล็กไฟฟ้า หลักการทำงานของเขาก็คือเราจะวางแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นจุดๆจุดๆไปนะคะ เวลาที่ประตูมันเลื่อนมาเนี่ยเขาจะเขาจะใช้ชุดล็อกแม่เหล็ก ตัวล็อกแม่เหล็กจะผลักบานประตูให้ให้ให้ชนกัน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 ไปเรื่อยๆ ก็คือดูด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 เรียงตามกันไปเรื่อยๆ จะทำให้ประตูเปิด โดยที่ไม่ใช้มอเตอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวนิชานะคะ ก็จะมาถ่ายใกล้ๆให้กับลูกค้าดูว่าชุดรางอัตโนมัติที่ไม่มีมอเตอร์ ไม่มี controller ไม่มีลูกล้อ ไม่มีสายพานนะคะ ลักษณะหน้าตาใกล้ๆนั้นเป็นยังไงนะคะอ่ะก็คือเราใช้พื้นที่ในการติดตั้งนะคะ แค่ประมาณ หกจุดห้า เซนเอง นะคะ ก็คือถึงแค่ตรงนี้ หกจุดห้า เซนเต็มที่นะคะ แต่ว่าบานนี้เป็นบานเปลือย เป็นกระจกเปลือย ไม่มีขอบบาน เราจึงเราจึงต้องเผื่อตัวหนีบกระจกตัวนี้นะคะ ก็เผื่อไปอีกอ่าประมาณ ห้าเซนครึ่งนะคะ ถึงหกเซน เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วตรงนี้ค่ะ ประมาณ สิบสี่ เซน นะคะ สิบสี่ เซน ก็คือก็สามารถติดระบบประตูอัตโนมัติแบบบานเปลือยได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเป็นบานเฟรมมีขอบบานหรือเป็นบานไม้เนี่ย เราใช้พื้นที่น้อยมากๆเลย เราไม่ต้องเผื่อตัวนี้นะคะ เราเผื่อแค่ตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ต้องเผื่อ เราใช้พื้นที่แค่ หกจุดห้า เซน หรือเต็มที่ก็คือ เจ็ด เซน ถ้าไว้ เจ็ด เซนก็จะดีมาก ก็จะสวยมากแค่นั้นเองเนาะ อันนี้ก็คือระบบประตูอัตโนมัติที่เป็นลักษณะเป็นชุดล็อกแม่เหล็กไฟฟ้า เราจะวางเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ เราจะสังเกตว่ามันจะไม่มีมอเตอร์ ไม่มี controller ไม่มีสายพานอยู่ด้านในเลยเห็นไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ อันเนี้ย ซึ่งเราจะมองว่ามันติดตั้งค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ยาก แล้วก็พื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็เสียงเงียบมากเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับห้องนอน ห้องพักผ่อนที่ต้องการความเงียบ ห้องทำงานที่ต้องการความเงียบ สามารถใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งราคาเนี่ยก็คือหลักหมื่นไม่ถึงแสนเลยนะคะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือบริษัท ARM Corporation ก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อบริษัท ARM Corporation จำกัดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ